ครับสวัสดีครับท่านจอมยุทธนะครับ มาครับคลิปนี้ครับสิพามาเบิ่งนะครับ อ่า คลัตช์ KRT นะครับ อ่ารถ KRT ผู้ใดนะครับเหยียบแล้วคลัตช์ดังกกกักกกกักใส่เกียร์บ่ได้นะครับ โยกเขาดันเขาก็บ่ได้นะครับ เสียงดังกวกกากกวกกากบางคันนะครับ เสียงดังแต่ว่ายัดเกียร์ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ครับ ผมสิพามาเบิ่งนะครับ มันเป็นย้อนหยังนะครับ สำหรับ KRT 140 นะครับ นี่นะครับ โมเลคลัตช์นะครับ เวลาเขาเหยียบนะครับ เหยียบคลัตช์ลงนะครับ เออ เหยียบคลัตช์ลงนะครับ เหยียบคลัตช์ลงไปสุดแล้วนะครับ อ่า คลัตช์มันจะดันออกมานะครับ แผ่นคลัตช์จะอ้านะครับ แต่ตัวนี้ มันบ่อ้านะครับ นี่นะครับ สาเหตุนะครับ เป็นหยังนะครับ รถ KRT นะครับ เวลาใส่เกียร์เหยียบคลัตช์ใส่เกียร์ดังกวกกากกวกกากนะครับ มันบ่ฟรีรอบเห็นไหมครับ แผ่นคลัตช์มันหมุนตามนะครับ นะครับ แก้ไขยังไงครับ เดี๋ยวผมจะพานะครับ มาเบิ่งวิธีการแก้ไขนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ขันน็อตนะครับเบอร์ยี่สิบสองตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ นี่นะครับ ขันออกมานะครับ ดึงออกมาเลยนะครับ ดึงหมดเลขออกมาเลยนะครับ นี่ จะได้เป็นแบบนี้นะครับ หน้าตา นี่คือก้อนคลัตช์ของ KRT นะครับ นี่คือก้อนคลัตช์ KRT นะครับ เฟืองนะครับ เต็มๆอยู่นะครับ เวลาเขาเหยียบนะครับ ตัวเตะนะครับ มันจะดัน ลูกปืนออกมากด อ่า แผ่นคลัตช์นะครับ จอมยุทธนะครับ ตัวนั้นกับตัวนี้ บ่ต้องไปเว้ามันครับ มาเบิ่งตัวนี้นะครับ วิธีการแก้ไขนะครับ ง่ายๆครับ เอาลูกปืนออกมาก่อนนะครับ นี่นะครับ ถอดลูกปืนตัวนี้ออกมานะครับ แล้วนะครับ แล้วนะครับไม่หาแหวนนะครับ แหวนยี่แปะบ้านเฮานี่นะครับ นี่นะครับตัวละ บ่กี่บาทนะครับ ให้หู้มัน อ่าล้มแกนตัวนี้นะครับ วางลงไปนะครับ นี่วางลงไปนี่นะครับ จากนั้นนะครับ เอาลูกปืน ใส่ขึ้นลงไปครับ คอนเคาะครับ จัดหูมันตรงครับนิ้วจกๆยังน้อย นะครับ จากนั้นครับ วางแผ่นคานเขาลงไปครับ นี่นะครับ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ นะครับจากนั้นนะครับ เอาไปใส่ ขึ้นแท่นนี้นะครับ อ่า ถึงท้ายพร้อมถึงเห็นให้เบิ้งพร้อมนะครับก็จะทุลักทุเลน้อยนะครับ นี่นะครับใส่เข้าไปเลยนะครับ ดันเข้าไปครับ นี่ให้มันเข้ามาชิดนะครับ จากนั้นนะครับ ใส่แหวนนะครับ ตามที่ถอดนะครับ ปั๊บ อ่าใส่แหวนแหวนจะมีอ่า ร่องมันอยู่นะครับให้ใส่ตรงกับร่องนะครับ จากนั้นขันน็อตเบอร์ ยี่สิบสองนะครับล็อกได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับหายบ่หายนะครับ ยิ่งครับแน่นๆนะครับ อ่า มาเบิ่งกันครับ เหยียบลงไปครับ หน้านะครับ แผ่นคาดตัวในจะบ่หมุนตามนะครับ นี่นะครับจะหมุนมันจะหมุนได้เฉพาะโมเล่นะครับเวลาเขาเหยียบคาดนะครับ หายครับสำหรับคันนี้นะครับ ลองเห็ดเบิ้งครับจอมยุทธนะครับหรือว่านะครับท่านใดที่มีรถเชียร์ที่นะครับ ก็ลองเห็ดเบิ้งนะครับ หายแท้แน่นอนครับถามว่าหายนะครับ อ่าสร้างคิมว่ามาทุบไข่ได้เลยนะครับ สำหรับ อ่า วิธีแก้ไขนะครับหรือว่า อ่า เฮ็ดให้มันเศร้าเสียงดังโกโกกากากโคโคกากากนะครับ ครับคลิปนี้บ่มีหยังหลายครับจอมยุทธกะพาเบิงนะครับ สำนีนะครับ ท่านใดบ่เข้าใจกะรีเบิงดูๆเอานะครับ สำหรับคลิปนี้ อ่า พอไว้สำนีก่อนนะครับ ขอจบคลิปไปเลยนะครับ สวัสดีครับ